อะไรเหรอลูก ตีสี่ ตีสี่แล้วฉันยังไม่นอนนะคะคึกคักเวลาลงเล่น อ่ะเอาอะไรให้ดูนะ นี่เธอดูของเล่นใหม่ฉันไหม ฉันเพิ่งไปซื้อมาตัวนี้ตัวสองแสน ตัวนี้ตัวสองแสนห้าดูไหมคะ ดูไหม เดี๋ยวเราเอาให้ดู นี่ ตัวนี้มันดื้อ ตัวนี้ตัวสองแสน ตึงตึงโป๊ะ ตึงตึงโป๊ะ ไอตัวนี้มันดื้อทุกคน มันก็เลยแพง ตัวสองแสน ทำไมลูกแพ้อะไรอ่ะลูก หอมไม่ได้เลยเหรอ แม่ไม่ใช่ตัวให้ลูกแล้วไหมเนี่ย